อ่าสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit 85 นะครับ ตามมาให้แล้วนะครับกับเจ้า Electa นะครับ Super Unlimited นะครับตัวนี้ ก็ตอนนี้มีคนถามมาเยอะครับพี่ผมอยากได้คันแบบเป็นด้ามยางครับบางคนก็เอาไปเล่นงานชายฝั่งนะครับบางคนเอาไปแบบตีกระชากนะครับถ้าใช้ด้ามก๊อกเนี่ยครับแบบเคลือบแล้วบางทีมันเจ็บมือนะครับเห็นบ่นๆกันมาครับอยากได้ด้ามยางดักได้ด้ามยางนะครับมันหายากนะครับเพราะเดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ๆส่วนมากเขาก็ทำเป็นก๊อกเคลือบกันมาหมดนะครับก็ แต่ก็ต้องหามาให้จนได้นะครับกับเจ้า Electa นะครับตัวใหม่นะครับตัวนี้นะครับ Super Unlimited นะครับเข้ามาเก้าฟุตกับสิบฟุตนะครับก็คือทาง ทางเมืองนอกนะครับที่ผมคุยกับเซลล์นะครับทางสิงคโปร์นะครับเขาก็จะเอาไว้ตีเหมือนเป็นงานเซิร์ฟชายฝั่งนะครับนี่มาพร้อมกับโลโก้ปลาฉลามนะครับหรือปลาทูน่าก็ไม่รู้นะครับก็คือทางเมืองนอกเนี่ยเขาเอาไว้แบบเป็นงานเซิร์ฟเป็นงานชายฝั่งนะครับแต่ผมว่าก็เอามาเล่นกับงานเขื่อนน่าจะได้นะครับแล้วก็พวกที่ชอบเอาไปตีกระชากนะครับเพราะตัวนี้ weight มันค่อนข้างจะหนักอยู่ยี่สิบ สี่สิบนะครับ ก็เป็นด้ามยางครับจะได้จับกระชับมือหน่อยนะครับ ส่วนพวกสายเขื่อนนะครับก็ถามกันมาเยอะบางคนจะเอาไปตีเหยื่อปลอมนะครับตีเหยื่อสดไอโดนะครับหรือว่า ตีปลาไหลอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องการคันที่มันจับแล้วมันไม่ลื่นนะครับก็หามาให้แล้วนะครับเป็นด้ามโฟมนะครับ นี่ ความจริงตัวนี้ตั้งใจจะขายอยู่ประมาณ พันสองร้อย กับ พันสามร้อย นะครับแต่ว่า มันมาโดนช่วงโควิดพอดีนะครับก็เลยแบบว่าอ่ะลดให้ราคาพิเศษไปเลยแล้วกันนะ จัดให้แบบ คิดว่าเท่าทุนนะครับตัวนี้นะครับขายไปก็ไม่ได้อะไรนะครับแต่อยากให้คนที่แบบกลับบ้านนะครับ กลับบ้านเครียดๆนะอยู่บ้านเบื่อๆนะมีอะไรทำนะครับออกไปตกปลานะครับอย่างน้อยก็หาปลามาให้ครอบครัวกิน ก็ยังดีนะครับนี่เดี๋ยวผมไล่ให้ดูความสวยนะครับตัวนี้เป็นด้ามยาง อี วี เอ นะครับเป็นคันกราไฟต์นะครับเวทยี่สิบ สี่สิบนะครับตีเหยื่อเริ่มต้นสี่สิบกรัมถึงหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะครับ โคนคันก็จะเป็นลาย Kevlar นะครับเท่ๆหน่อยมาพร้อมกับโลโก้ปลาฉลามนะครับ Super Unlimited นะครับตัวนี้นะครับ ก็เรียกง่ายๆแล้วกันนะครับว่าคัน Limited แล้วกันนะครับของ Electa นะครับเข้ามาสองความยาวนะครับเก้าฟุตกับสิบฟุตนะครับ เดี๋ยวผมจัดให้ราคาพิเศษเลยแล้วกันนะครับบอกตรงนะครับอย่าต่อผมเลยนะครับผมได้คันละเก้าสิบบาทนะครับคิดไปเก้าร้อยเก้าสิบบาทพอนะครับเก้าร้อยเก้าสิบบาท เก้าฟุตก็ได้ครับสิบฟุตก็ได้ครับคิดราคาเดียวกันไปเลยนะครับเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับบวกค่าส่ง อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อยบาทแต่ถ้าใคร เอ้ย พูดติดเลยนะครับ ถ้าใครซื้อเกินห้าคันนะครับ ใครซื้อเกินห้าคันนะครับ ผมขอคิดค่าส่งสองร้อยนะครับ เจอประจำครับ ในถ้าแนวนี้นะครับ ขั้นต่ำนี่ห้าคัน บางคนนี่สิบคันแบบเปลี่ยนยกเซตเลยก็มีนะครับ นี่สวยนะครับ ก็เป็นงานเมืองนอก เมืองนอกเขาเป็นงานงานชายฝั่งนะครับ เมืองนอกเขาเป็นงานชายฝั่ง ก็ผมว่าราคามันไม่แรงแล้วก็น่าจะเข้ากับช่วงสายเขื่อนช่วงนี้แล้วก็พวกตีกระชาก นะครับ ส่วนงานชายฝั่งเนี่ยงานเขาโดยตรงอยู่แล้วนะครับเก้าฟุตกับสิบฟุตนะ โอเค เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ อย่าช้านะครับ บวกค่าส่ง อี เอ็ม เอส หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น นะครับ ใครที่ดูมาจากทาง YouTube นะครับ ดูมาจากทาง YouTube นะครับ ผมฝากลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะครับ ลิงก์ Facebook กับลิงก์ ไลน์ นะครับ ฉะนั้นอ่านเพิ่มเติมและรีบทักเข้ามาได้เลยนะครับ ช่วงนี้ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ หน้าร้านหยุดนะครับ หน้าร้านปิดชั่วคราว เนื่องจากว่าโควิดรอบนี้มันรุนแรงเหลือเกินนะครับ แล้วก็มีข้างบ้านนี่เขาก็ติดกันนะครับ หน้าร้านก็เลยขอปิดชั่วคราวนะครับ ลูกค้าสั่งออนไลน์ได้ตามปกตินะครับ สั่งออนไลน์ได้ตามปกติ แต่ทางร้านขอจัดส่งจันทร์พุธศุกร์นะครับ จันทร์พุธศุกร์นะครับ แล้วก็ แจ้งอีกนิดนึง ทางไปรษณีย์เขาแจ้งมานะครับ ว่าบางพื้นที่นะครับ อาจมีการล็อกดาวน์นะครับ หรือมีการติดเชื้อเยอะๆ ไปรษณีย์ก็จะส่งล่าช้ากว่าปกตินะครับ ก็คือปกติเขาส่งเนี่ย หนึ่งถึงสอง วัน นะครับ หนึ่งถึงสอง วันเนี่ยถึงแล้วนะครับ แต่บางพื้นที่ที่เป็นพื้นที่แบบสีแดงเข้มนะครับ หรือพื้นที่ที่ล็อกดาวน์นะครับ ก็อาจจะเป็น สี่ถึงห้า วันนะครับ ฉะนั้นอดใจรอนิดนึงนะครับ โอเค งั้นเราลากันไปก่อนนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าต้องมางัดให้ดูดีกว่านะครับ ว่ามันเหนียวแค่ไหนนะครับ กับคัน Electa Super Unlimited นะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ย้ำนะครับ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ มีมาแค่อย่างละ กี่คันวะ สองลัง อย่างละ สี่สิบ คันนะครับ ฉะนั้นรีบหน่อยนะ โอเคครับ สวัสดีครับ